สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ เรามีของเล่นเด็ดๆนะครับ มารีวิวกันอีกแล้วครับ นี่ วันนี้นะครับเรามากับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับผมรุ่น 2 มอเตอร์นะครับ คันนี้มี 2 แบบนะครับ มี 1 มอเตอร์กับ 2 มอเตอร์นะครับ แต่ผมจะเอารุ่นท็อปนะครับ ซึ่งเป็น 2 มอเตอร์นะครับ เป็น Ducati นะครับ Ducati นะครับ นี่ เท่มากๆครับ มีทั้งหมดอยู่ 3 สีนะครับ สีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกันในคันสีแดงนะครับ ว้าว เท่มากๆเลย รองรับน้ำหนักนะครับ ได้ไม่เกินประมาณสัก 35 โล 40 โลนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่ามากเกินไปนะครับ ก็มอเตอร์เขาก็จะวิ่งลำบากขึ้นนะครับ เหมาะมากครับสำหรับเด็กๆนะครับ ที่ชื่นชอบในความงดงามของบิ๊กไบค์นะครับ โอ้ เท่มากๆครับเพื่อนๆ คันนี้นะครับ เหมือนที่ผมย้ำนะครับเป็นรุ่นนะครับ รุ่นท็อปนะครับ 2 มอเตอร์ครับ จะให้พลังงานและความแรงแล้วก็แบกน้ำหนักได้ค่อนข้างจะมากครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่าว่ามียังไงกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับเหมาะสำหรับเด็กๆนะครับที่ ยังทรงตัวไม่เก่ง หรือ ไม่อยากที่จะทรงตัวให้มันยากมากนะครับ นี่ให้ชมด้านท้ายก่อน ด้านท้ายนะครับ ว้าว โอ้ย เท่มากเท่มาก นี่เบาเสียงได้ โอ้ยเท่เท่ นี่ผมเบาเสียงนะ จริงมันเร่งเสียงได้นะครับ ป้ายทะเบียนนะครับโอ้โหเท่มาก มีป้ายทะเบียนด้วยครับ เดี๋ยวมาดูตรงข้างหน้าก่อน ตัวนี้จะเป็นปุ่มปิดนะครับ ปุ่มปิดเปิดนะครับ นี่เปิดเพลงนะครับ มีเพลงนะครับ ปุ่ม power กดปุ่ม power ตัวนี้ปุ่ม power นะครับ เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆ เห็นไหม นี่ power นะครับ แล้วก็เป็นชุดคอนโซลต่างๆครับ เป็น3ล้อนะครับเพื่อนๆนี่ คันนี้นะครับ เป็น3ล้อครับ ทรงตัวง่ายมากครับ เด็กๆก็จะไม่มีอันตรายนะครับ แล้วก็เมื่อเวลาวิ่งนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวล้มด้วยนะครับ ถือว่าผู้ผลิตเขาทำมาค่อนข้างจะ take care เด็กๆกันมากๆเลยนะครับ นี่แล้วก็โช้คนะครับ โช้คผมชอบมากครับ เป็นโช้คเดี่ยวครับเพื่อนๆนี่ โช้คเดี่ยวครับ ชุบอลูครับ โอ้เท่มากครับ สุดยอด ท่อนี่เป็นท่อคู่เลยนะ บิ๊กไบค์โหดๆครับ ต้องท่อคู่นะครับเพื่อนๆ Monster นะครับนี่ รุ่น Monster ครับ รุ่นท็อปเลยนะ เป็นรุ่นโปรรุ่นท็อปเลยนะครับ คันนี้ความงามนี่ขอบอกว่าเท่มากๆครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวมาดูนะครับ กดสตาร์ท กด power ตัวนี้ เอาใหม่ตัวนี้มันเร่งเสียงได้นะครับแล้วก็เราสามารถเชื่อมต่อกับ MP3 ได้นะครับนี่ที่ตัวนี้นะครับนี่รูตัวนี้นะครับเสียบกับมือถืออะไรก็ได้นะครับแบบนี้นะครับกดสตาร์ท ว้าวเปิดเพลง ว้าว ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเบาเสียงนิดนึง ตัวนี้นะครับตัวนี้เราก็จะมีเกียร์นะครับมีเกียร์ออโต้ แล้วก็มีเกียร์นะครับ forward นะฮะไปข้างหน้านะครับแล้วก็ back ถอยหลังนะครับสมมุติเราจะกดเดินหน้านะครับ เราก็จะมีที่ตัวเหยียบคันเร่งนะครับที่ตัวนี้นะครับกดที่ตัวนี้นะครับ เนี่ยเป็นรุ่น2มอเตอร์นะครับเพื่อนๆ2มอเตอร์ครับ คือเวลามันไปมันจะไปพร้อมกันหมดเลย เดี๋ยวดูนะครับเวลากด นี่เห็นไหม นี่แล้วก็เวลานะครับ เราสามารถจะมีปุ่มออโต้ด้วยนะครับปุ่มนี้นะครับปุ่มออโต้นะ สมมติเราเดินหน้าเนี่ย เห็นไหมเขาก็จะไปเองเลยครับ โอเคก็เหมือนที่ผมเกริ่นไว้นะครับก่อนหน้านี้นะครับว่าเขามีปุ่มออโต้นะครับคือปกติเวลาเรากดเร่งไปด้านหน้าเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับสมมุติเรากด power กับ เนี่ย คือเขาก็จะไปเลยนะ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเวลารุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับเพื่อนๆเวลาเราวิ่งเนี่ยนะครับ มีปุ่มออโต้คือเขาจะวิ่งไปเองเลย แบบนี้นะครับเราไม่ต้องมานั่งเหยียบคันเร่งตลอดเวลานะครับสะดวกมากเห็นไหม โอ้ เนี่ย โอ้ยแรงมาก ดูเอามา นี่แบบนี้ ให้เขาขี่เอง <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่ารับน้ำหนักนะครับไม่ควรเกิน40กิโลนะครับไม่ควรเกิน40โล แต่ผมจะพิสูจน์นะครับว่าของเล่นที่แมดทอยขายทุกชิ้นนะครับแข็งแรงจริงๆครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถเด็กนั่งนะครับบิ๊กไบค์ไฟฟ้าเด็กนั่งคันนี้นะครับแต่สามารถรองรับน้ำหนักผมได้ครับ ผมหนักก็63กิโลนะครับ63กิโลเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองมาดูนะครับว่าจะแบกน้ำหนักผมไหวไหมนะครับโอเค ไม่ลองดูเลยนะ กด power โอเคเดี๋ยวเราลองไปกัน โอ้ย ได้เป็นเกียร์ถอยหลัง สบายครับ นี่เดินหน้า63โลนะครับได้สบายครับ เดินหน้า <laughs> สบายครับสบายใช้ได้ดีทีเดียวครับ เป็นเกียร์ โอ้โห แรงมากๆเลยครับก็ เหมือนที่บอกครับคันนี้นะครับ หากเพื่อนๆนะครับอยากได้นะครับรถเด็กนั่งนะครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ2มอเตอร์นะครับ แม้แต่น้ำหนัก63กิโลแบบผมนะครับก็สามารถนั่งได้ขับได้สบายกันเลยทีเดียวนะครับ คันนี้นะครับมีแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จนะครับมีให้ครบทุกอย่างนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมบอกไว้นะครับมีอยู่3สีนะครับสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองนะครับ นี่เมื่อกี้ลืมบอกไป เขาจะมีตัวนี้ด้วยนะ ที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จแล้วก็ตัวนี้บังโคลนนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้เรายังไม่ได้ประกอบนะครับเพราะว่าเราแค่ประกอบมาคร่าวๆให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ หากเพื่อนๆนะครับอยากได้นะครับรถเจ๋งๆแบบนี้นะครับ โทรสั่งได้เลยครับกับทางร้านแมดทอยนะครับนี่ที่เบอร์ตามนี้เลยนี่ 084-764-6457 ย้ำนะครับ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับยังไงวันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด
Unchuka itaka unchakata amo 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 unchuka itaka unchakata.